ดาวพฤหัสกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวมังกรเมื่อดาวพฤหัสเดินดีขึ้นนะคะเรื่องใดจะเกิดขึ้นในแง่มุมบวกในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ ดาวพฤหัสของชาวมังกรนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องนะคะรวมทั้งเป็นความหมายเรื่องทางไกลด้วยนะคะเมื่อที่ผ่านมานะคะปลายปี67ต่อต้นปี68นะเป็นการโคจรผิดปกติของดาวพฤหัสนะคะและในช่วงกุมภาพันธ์นี้จะเริ่มกลับมาโคจรดีในภพเรือนปุตตะส่งผลในข้อที่1นะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะการลงทุนนะหรือว่าเป็นเชิงเรื่องของการก่อเกิดโปรเจกต์โครงการช่วงนี้งานการของชาวมังกรจะเริ่มกลับมาคืบหน้านะโดยเฉพาะกับคนต่างวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับคนต่างอายุนะคะหรือแม้แต่เรื่องการสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องมีผู้ช่วยบริวารคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจหมายถึงงานแวดวงประเภทเยาวชนเด็กวัยรุ่นก็ได้หากคุณมีกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ถือว่าในช่วงกุมภาพันธ์ไปนะคะการงานจะเริ่มคืบหน้านะคะ เป็นเชิงเรื่องการทำงานกลุ่มทีมก็ได้ชาวมังกรจะมีโปรเจกต์โครงการที่ทำเชิงสังคมมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นงานในเชิงเข้ากลุ่มเข้าทีมนะคะงานมักจะต้องเป็นเชิงถ้อยทีถ้อยอาศัยนะหรือว่าช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องพี่ๆน้องๆมาเป็นพิเศษได้นะคะเป็นจังหวะริเริ่มสิ่งใหม่ๆในเชิงงานก็ได้บางท่านมีการปรับเปลี่ยนทางการงานหรือหมายถึงการมีโปรเจกต์โครงการสั้นๆนะคะซึ่งช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะจะเป็นช่วงที่ก่อเกิดงานค่อนข้างมากได้นะคะเป็นช่วงที่จะมีคนให้โอกาสให้ความหวังกับชาวมังกรได้เนื่องจากในภพเรือนปุตตะนะคะมันเป็นความหมายเชิงความหวังเชิงเรื่องของสิ่งที่งอกเงยงอกงามก็ได้หรือช่องทางรายได้นะจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรอาจจะได้ดีเพราะหมู่เพื่อนสังคมนะคะงานการประเภทที่ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะหรือแม้แต่มูลนิธิสมาคมองค์กรนะคะที่คนเยอะๆรวมตัวกันมากๆส่งผลดีกับหน้าที่การงานของชาวมังกร สำหรับในข้อ2นะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนได้เนื่องจากปุตตะก็คือการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรจะมีลักษณะ การใช้เวลาทุ่มเทศึกษานะหรือว่า มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการลงทุนค่อนข้างมากได้บางท่านก็เป็นเชิงเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะจะเน้นเป็นพิเศษช่วงกุมภาถึงพฤษภาคมนะรวมไปถึงบางท่านก็เป็นการลงทุนเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะที่จะมีภารกิจใหม่ๆเกิดขึ้นได้บางท่านเป็นเรื่องใกล้ชิดบุตรหลานบริวารการมีภาระเลี้ยงดูนะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับงานอดิเรกความสนใจบางอย่างก่อเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ทำให้เป็นช่วงที่รายได้เสริมรายได้พิเศษนะคะช่องทางหาเงินใหม่ๆก็เกิดขึ้นกับชาวมังกรได้ด้วยเหมือนกันสำหรับภพเรือนปุตตะนะคะก็เป็นภพเรือนแห่งความโชคดีโชคเฮงนะก็จะเป็นเรื่องราวในเชิงมีโชคมีดวงนะคะกับเรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะการลงทุนระยะสั้นต้องบอกว่าบางช่วงนะคะที่ดาวแวดล้อมดีนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงดาวศุกร์มหาอุดนะหรือว่าช่วงที่ดาวศุกร์มีกำลังดีนะคะก็จะส่งผลกับชาวมังกรให้เกิดโชคลาภปุบปับฉับพลันได้นะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันในรายเดือนนะคะเรื่องราวของการเสียเงินก็เป็นได้เหมือนกันนะเรียกว่ามันเป็นคำว่าวินาศนะคะเป็นความหมายดาวพฤหัสก็คือบางครั้งก็จะเสียเงินปุบปับฉับพลันซึ่งเป็นเหตุให้ชาวมังกรนะคะจังหวะได้เงินก็ได้ก้อนใหญ่แต่จังหวะจ่ายก็จ่ายเยอะนะซึ่งเหตุผลก็คือดาวพฤหัสของชาวมังกรเป็นคำว่าวินาศก็คือการไม่คาดคิดการมาโดยบังเอิญนะคะในขณะเดียวกันดาวแวดล้อมก็จะส่งผลให้ช่วงได้ก็ได้โดยบังเอิญนะช่วงเสียก็เสียโดยไม่คาดคิดนะคะสำหรับในข้อ3นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานบริวารภาระส่งเสียนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนเรื่องปุตตะนะคะแล้วก็ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยดังนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรนะคะจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องลูกหลานบริวารค่อนข้างมากนะคะบางท่านเป็นความหมายเชิงเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะสิ่งที่เรารักเราชอบประคบประหงมดูแลนะคะรวมไปถึงเรื่องราวในเชิงการเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงในเชิงลูกหลานบริวารก็ได้นะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะบางท่านก็เกิดสมาชิกใหม่ในครัวเรือนบางท่านเป็นช่วงเลี้ยงดูส่งเสียนะคะหรือบางท่านก็จะเป็นการที่ลูกหลานบริวารมีความก้าวหน้าในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับในข้อ4นะคะเป็นภพเรือนที่หากพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก็เป็นเรื่องสิ่งใหม่ได้เช่นเดียวกันบางท่านก็จะเป็นทั้งคบหาสมาคมคนกลุ่มใหม่ๆนะคะเข้าสู่สังคมที่เป็นการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นคนเรื่องงานเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเรื่องราวในเชิงพบรักนะเป็นความสัมพันธ์ทางการคบหาใหม่ๆได้ในช่วงกุมภาถึงพฤษภาคมนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสกลับมาโคจรเป็นปกติดังนั้นการคบหาบางอย่างที่คลุมเครือไม่ชัดเจนในช่วงปลายปี67นะคะก็อาจจะกลับมาสานต่อกันได้ในช่วงกุมภาถึงพฤษภาคมนะคะพบรักครั้งใหม่นะหรือไปปิ๊งปังใครเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะรวมทั้งการคบหาแบบต่างวัยต่างอายุมีความแตกต่างทางทัศนคติเรื่องต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้เหมือนกันนะคะสำหรับสถานการณ์ทางการคบหาก็เป็นทั้งในเชิงซ่อนเร้นก็ได้เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเรือนวินาศนะคะก็คือความลับนะเรื่องของทางไกลนะคะเรื่องสิ่งที่คบหาแบบไม่มีสถานะไม่ชัดเจนก็ได้ดังนั้นชาวมังกรก็มีแนวโน้มเรื่องการมีความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ทั้งรูปแบบความรักการคบหาการงานนะหรือกำลังพูดคุยสานสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์ก็เป็นได้นะคะในข้อสุดท้ายนะคะเป็นความหมายเรื่องวินาศไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะก็เป็น อีกความหมายหนึ่งก็คือความรั่วไหลทางการเงินนั่นเองนะมีโชคเฮงโชคดีเกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันความรั่วไหลของชาวมังกรก็มักเกิดขึ้นกับเรื่องปุตตะด้วยเช่นกันนะคะเช่นเสียเงินไปกับข้าวของสะสมงานอดิเรกของที่ชอบที่รักนะคะ เป็นเรื่องของการมีภาระส่งเสียอุปการะเกิดขึ้นนะหรือบางท่านจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของสิ่งที่เราเป็นห่วงค่อนข้างมากในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่ออนาคตลูกหลานนะคะเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงที่ชอบนะหรือว่าลงทุนในสิ่งที่เป็นความหวังทางการงานอนาคตต่างๆหรือว่าชาวมังกรจะมีแหล่งใช้เงินนะกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ในช่วงกุมภาถึงพฤษภาคมนะซึ่งจะกลับมาเข้มข้นก็คือจ่ายเยอะกับเรื่องเหล่านี้นะคะ เป็นความหมายในเชิงการมีหนี้สินได้นะคะเป็นช่วงที่ กุมภามีนาเมษาพฤษภาเป็นความโดดเด่นกับเรื่องก่อหนี้ยืมสินนะคะหาเงินมาลงทุนได้นะหรือว่าได้รับวงเงินหมุนเวียนเครดิตนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงเงินมีเงื่อนไขเข้ามาส่งผลให้ชาวมังกรนะคะก็เอาไปหมุนเวียนธุรกิจนะลงทุนอนาคตนะมีคนให้ความสนับสนุนทางการเงินแต่ก็เป็นหนี้ได้เหมือนกันดังนั้นเป็นช่วงที่อาจจะมีแหล่งทางการเงินมีการหมุนเวียนดีนะคะแต่ก็ต้องดูแลจัดการเรื่องภาระหนี้สินด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสของชาวมังกรนะคะก็จะส่งผลดีในเชิงบวกนะกับเรื่องราวเหล่านี้ที่สรุปมาให้จนถึงวันที่13พฤษภาคมนะคะหลังจากนั้นดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอริเป็นเวลา1ปีนะคะดังนั้นถือว่า ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินการลงทุนขึ้นมานะในช่วงหลังพฤษภาคมไปนะคะเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็อาจจะก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังจากนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานนะคะถูกเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะหรือว่าจะมีเรื่องราวของการก่อเกิดอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมซึ่งในการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในช่วงพฤษภาคมนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดาวราหูกลับกลายเป็นมีกำลังเสถียรนะคะดังนั้นมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็อาจนำไปสู่ช่องทางการหาเงินใหม่ๆของชาวมังกรนะที่มีลักษณะมั่นคงเสถียรเกิดขึ้นในช่องทางอื่นๆนะคะสำหรับทิศทางการโคจรของดาวพฤหัสนะคะเมื่อย้ายแล้วส่งผลอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ฟังให้ชาวมังกรรับทราบล่วงหน้านะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ